รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาจ้าจ๋ากับพวกเราในรายการ
สมาคมเมียจ๋า
คุณผู้ชมเห็นเราไหมคะ มีใครเสกอะไรเข้าท้องของแต่ละคน มาดูกันว่าใครท้องกี่เดือน
วิเคราะห์
บอกว่าคนอื่นไม่เท่าไหร่สงสารบุญ
ไม่ดูอันนู้นก่อนของคุณเท่าไหร่
อันนี้ใกล้คลอดแล้วน้ำใกล้เดือนแล้วค่ะนะ
ของเจ๊อะ
เจ๊น่าจะ9นะ
ท้องมาตลอดชีวิต อันนี้คือไขมัน
ส่วนเกิน
ส่วนเกินที่มีมาตลอดชีวิต
เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ท้องเหรอ
ไม่ท้องค่ะ
อันนี้ล่ะของหนูท้องอ่อนๆนี่สัก4 เดือนน่ะตอนหนิงท้อง4 เดือนหนิงก็แค่เนี้ยแค่เนี้ย
ตายแล้วเหมือนคนเป็นแบบว่าเป็นกรด
ของคุณละเมียพระเอกล่ะคะ
เดี๋ยวประมาณ4 เดือนของหนู
ฮะเดี๋ยวอันนี้ท้องหรือสะดือจุ่น
นี่เหมือนเด็กคุกเข่านั่งอยู่บนท้อง
พวกเราอะท้องเนี่ยท้อง ส่วนของวุ้นเนี่ยหันข้างวุ้นหันข้างไอ้นี่กินแล้วไม่ได้ขี้
เรา3 คนเนี่ยคือเคยท้องมาแล้วพี่หนูแหม่มกับวุ้นรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกเขินๆมากเลยอ่ะเพราะว่าแค่รู้สึกแปลกๆตั้งแต่เราติดแล้วนะมันเหมือนแบบเฮ้ยเราจะต้องแบบมีพุงขนาดนี้เลยเหรอแล้ว
มันใหญ่กว่านี้อีกความเป็นจริง
อุ้มคนคนหนึ่งขนาดนี้แต่นี่เรารู้สึกขนลุกเหมือนกันนะ
ขนลุกไหม
ขนลุกเรื่องอะไร
ก็ถ้าเกิดจะได้เป็นแม่คนแล้วแบบต้องแบกคนคนหนึ่งไว้อย่างเงี้ยนี่ขนาดไม่มีอะไรเลยนะ
อืดอ่ะ
นี่ฟินเลยนะอ่ะแล้วพี่หนูแหม่มอะคะรู้สึกไงคะ
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย รู้สึกว่าใครก็ได้ช่วยเอาสเตย์เนี่ยออกจากตัวพี่หน่อย
คุณผู้ชมเขาอยากเห็นเมียฝรั่งท้องจริงๆว่าเป็นยังไงและที่เราแต่งตัวแบบนี้นะเพราะวันนี้เราจะมีเรื่องเมาส์กันเกี่ยวกับแฟชั่นคนท้องใครที่คิดนะคะว่าคนท้องนี่จะต้องโทรมอุ้ยอ้ายล้าสมัย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เขาบอกว่าท้องนะคะก็สวยเลิศเชิดเซลได้เหมือนกันนะคะอย่างตัวแม่ต้องยกให้คนนี้เลยวิกตอเรียเบคแฮมนะคะถ้าต่อให้ท้องขนาดไหนนะไม่มีอุปสรรคต่อการที่เขาจะแต่งตัวเลยเป็นเจ้าแม่แฟชั่นตลอดเวลา
ใช่ค่ะล่าสุดนะคะก็เบคไลฟ์ลี่นะคะนักแสดงสาวจาก Gossip Girl นางก็ท้องแต่ก็ยังสวยแซ่บเซ็กซี่เหมือนเดิมเลย
ส่วนเมืองไทยนี่เราก็มีนะอย่างน้องแอปทัศออนหรือน้องเมย์เฟื่องอารมณ์สวยระเบิดระเบ้อท้องก็สวย
ตอนเมียจ๋าท้องเนี่ยกังวลเรื่องการแต่งตัวขนาดไหนเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนไปเยอะมาก
มาก
พี่หนิงตัวเล็กอ่ะ
ก็ของหนิงโชคดีไงเป็นคนตัวเล็กท้องก็ไม่ได้ออกมากแต่ว่าตอนหนิงท้องเนี่ยมันเป็นช่วงแบบไม่อยากแต่งตัวเลยของชีวิตอ่ะ
แต่งหน้าไหมแต่งหน้า
ไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะช่วงนั้นจะเป็นช่วงโทรมๆ
แล้วทำงานไหมทำงานใน
ทำแต่ก็สวยได้ ส่วนใหญ่คนท้องนี่นะคะ มักจะอายที่ท้องใหญ่ไม่มั่นใจไม่เซลล์แต่แขกรับเชิญของเราคนนี้ค่ะเถียงขาดใจเลยเธอบอกว่าใครว่าชะนีท้องไม่มีสิทธิ์แต่งตัว ขอต้อนรับคุณบี-ปิติภัทรสารสินค่ะ
เรียบร้อย
อย่างนี้ใส่สูงได้ใช่ไหม
ก็มีส้นบ้างแต่ว่าคือถามคุณหมอแล้วบอกว่าคนท้องใส่ส้นสูงได้ไหมเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเขากลัวอย่างเดียวคือหกล้ม เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเราก็ไม่ได้ใส่อย่างนี้ตลอด
อันนี้เป็นส้นเสมอ
แต่อันนี้มันเป็นส้นสูงที่แบบเขาเรียกส้นเตารีดอะเสมอกัน
แต่ว่าที่ดูท้องไม่ได้ใหญ่มากเลยนะ
อันนี้กี่เดือนแล้ว
7แล้วค่ะ
น้ำหนักขึ้นไหมคะ
ขึ้นค่ะ12 โล
อุ้ยแค่12ก็ถือว่าปกติ
ถือว่าปกติ
สรุปได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ได้ผู้หญิง
ชอบที่บีพูดบอกว่าใครว่าชะนีท้องไม่มีสิทธิ์แต่งตัวมันยังไงเล่าให้พวกเราฟังหน่อย
คือจริง ๆ แล้วเรื่องคือมันเกิดมาจากเพื่อนแหมนางก็สวยผอมเพรียวอันนี้นางก็ฟาดเต็มที่ไหนเป้ยไหนนี่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราเดินไปถ้าเราแบบแต่งตัวแบบธรรมดา
ไม่ได้นะ
เราก็ต้องแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรา นิดนึงต้องนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พี่บีใน IG นะสไตล์การแต่งตัวก็เก๋มากๆเลยพี่บีมีวิธีเลือกเสื้อผ้ายังไงให้กับคนท้องขนาดนี้
ง่ายมากแค่ไซส์ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นคือ
แบบไหนก็ได้
แบบไหนก็ได้จะมีทรงที่มันเป็นทรง A ทรงกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งชุดคนท้องเองเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบที่แบบมัน
มากขึ้น
ใส่แล้วไม่เหมือนชุดท้องอ่ะกางเกงยีนเขาก็มีขาสั้นเขาก็มี
เล่าไม่เห็นภาพมาโชว์หน่อยดีกว่า
เวลาเราจะ match ชุดเนี่ยไปงานอะไรเงี้ยเราจะใส่ยังไงสมมติว่าถ้าจะไปงานราตรีตอนกลางคืนคนท้องควรจะใส่ประมาณไหน
ก็นี่ไงนี่แม่เขาก็ครองไปแล้วนี่
ข้างในใส่อะไร
ข้างในอ่ะ
ข้างในก็ใส่จะเป็นถ้าสมมติว่าอยากดูเซ็กซี่หน่อยก็เป็นซับในสีดำถ้าอยากจะดูหวานหน่อยก็เป็นซับในสีเนื้อ
เซ็กซี่
ก็ได้รองเท้าก็ใส่ได้รองเท้านางก็ใส่ส้นสูงแต่ต้องให้สามีประคองตลอดเวลานะ
โอ้ไม่ได้เป็น
ไม่ได้
สูงอย่างสูงไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยสูงไม่ได้ถ้าสูงอันนั้นสูงไป
กลัวล้มเนอะ
คือถ้าสมมติว่าอยากจะสูงแต่ต้องไม่สูงมากแต่ข้างหน้ามันต้องมีแบบเขาเรียกแพลตฟอร์มนิดนึง
กางเกงยีนคนท้องก็มี
ใช่นี่กางเกงคนท้อง
เอาพี่ชอบหนูใส่อันเนี้ยพี่ชอบ
อันนี้ตลกเนาะ
พี่บี
หนูเพิ่งถ่ายเอาในไอจีหนูใช่ไหมพี่เห็นหนูไปไหน
ใส่กับผ้าใบ
ใส่กับผ้าใบ
ด้วย
สวยอ่ะ
ด้วย
เก๋เนาะ
เก็บไว้นะเก็บไว้
อันนี้กับอันนี้คล้ายๆนางไม่ใช่
อันนั้น
อันนี้ที่ท้อง
ใส่ต่ำลงมา
เดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าที่เป็นคนชอบใส่รองเท้าสีสีเนี่ย
เพราะว่า
การแต่งตัวเนี่ยอย่างแรกเลยคือต้องมั่นใจอย่ารองเท้าสีสีอย่าคิดว่าจะหาตัวไหน match ไม่มีตัวไหน match เลย
แต่ถ้าอยากใส่
ใส่เลย
แล้วอย่างถ้าไปปาร์ตี้กับเพื่อนตอนกลางคืนแต่งตัว
ปาร์ตี้อันนี้ไปกับที่บ้านได้ก็เรียบร้อยนิดนึง
ปาร์ตี้
ชุดอะไรชุดนอนเหรอ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นโค้ทคลุมแต่ว่าใส่แบบว่าเป็นแบบกรุบกริบได้
นี่ไงนี่ไงกางเกงยีนขาสั้น
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
อ๋อโอ้แต่นี่ฉันขายของออกแนวขายของ
เนี่ยกางเกงยีนขาสั้นของคนท้อง
อ่ะวุ้นของวุ้น
ใส่ได้
อันนี้ก็คือจริงๆแล้วเป็นชุดปกติธรรมดาแต่ว่าทรงมันเป็นทรงเอ
เฮ้ยวุ้นหวานหวาน
หนูยังไม่ท้องพี่ใจเย็น
ก็ใส่ได้
คือจริงๆสุดท้ายนะมันต้องกล้าที่จะมั่นใจแล้วแต่
ใช่ต้องมั่นใจ
เดี๋ยวนะถือกันเนี่ยเหมือนจะเอากันคนละตัวเลยนะไม่ยอมคืนเขาสักที
จริงเหรอนี่ฉันรีบเลยเพราะฉันเห็นในไอจีแล้วไง
ถามพี่ดุงถามถึงพี่ดุงหน่อยว่าเขาว่ายังไงกับ การแต่งตัวซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่จุ๋มเป็นคนแบบเหมือนกับยังไงอะเขาบอกว่าไม่ว่าจะแต่งชุดอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้ประหลาดนะคือไม่ได้แฟชั่นจ๋ามันจะบอกว่าสวยอยู่สวยอยู่แล้วอะไรก็สวยมันก็เพิ่มความมั่นใจเพราะฉะนั้นน่ะคนที่สามารถสร้างความมั่นใจให้เราดีที่สุดก็คือ
สามี ถ้าพูดถึงสามีแล้วจะต้องบอกว่าเมียจ๋าคนนี้นะใจกว้างมากๆไฟเขียวให้สามีมีเมียน้อยด้วยจ้า นางยอมได้ยังไงช่วงหน้ามาเคลียร์กันค่ะ
นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี